นี่คือ Power Bank ตัวจบในทุก Activity ของเราครับ กับ CUKTECH Power Bank P-Series หมื่น มิลลิแอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ พี บี หนึ่งร้อย พี สวัสดีครับ ผมไอจาก ai it คลิปในวันนี้ผมจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Power Bank ที่มีขนาดเล็กพกพาง่าย ใส่กระเป๋ากางเกงของเราก็ได้ในการเดินทางครับทำให้ชีวิตของเราคล่องตัวมากขึ้น สะดวกมากขึ้นครับ ไปรับชมรีวิวกันครับกับ CUKTECH Power Bank P-Series หมื่น มิลลิแอมป์ หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ พี บี หนึ่งร้อย พี ผมขอเรียกเขาว่า CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี นะครับ เพื่อเป็นอันเข้าใจกัน เพราะว่าถ้าเกิดเรียกชื่อเต็มเขายาวมากๆครับ ก็นี่คือ Power Bank ที่มาในรูปทรงแบบแท่งเพรียวยาวแบบนี้ครับ มีขนาดที่เล็กพกพาง่าย มีน้ำหนักเพียง สองร้อยแปดสิบเจ็ด กรัม และภายในกล่องมาพร้อมกับสายชาร์จแบบ หก แอมป์ กับถุงผ้าในการเก็บ Power Bank และสายชาร์จให้ง่ายต่อการพกพา ซึ่งความสะดวกในการใช้งาน CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี คือหน้าจอแสดงผล ที เอฟ ที ส่วนปุ่มการใช้งานของตัว Power Bank จะมีเพียงแค่ปุ่มเดียวใต้จอ ที เอฟ ที ซึ่งปุ่มนี้สามารถใช้กดเพื่อดูสถานะของตัวแบตเตอรี่ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ได้ครับ ทั้งกำลังไฟ แรงดันไฟ และกระแสไฟ พร้อมประเมินระยะเวลาการชาร์จแบตเตอรี่เข้า และแบตเตอรี่ออกว่าสามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมง หรือใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่ Power Bank เต็มภายในกี่ชั่วโมง และพอร์ตการเชื่อมต่อของ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด สอง พอร์ตครับ คือพอร์ต ยู เอส บี Type C รองรับกำลังไฟสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และพอร์ต ยู เอส บี Type A รองรับกำลังไฟอยู่ที่ สามสิบสาม วัตต์ครับ สำหรับการชาร์จอุปกรณ์ด้วย CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี เรียกได้ว่าเขารองรับแทบจะทุกโปรโตคอลในยุคปัจจุบันนี้เลยครับ ไม่ว่าคุณจะใช้แล็ปท็อปใช้ gaming console แบบพกพา ใช้ Handheld พี ซี ใช้สมาร์ทโฟน ใช้กล้องแบบไหนก็ตามเนี่ย ก็สามารถชาร์จด้วย CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ได้แบบหายห่วง ชาร์จได้เร็วตามที่อุปกรณ์กำหนดหรือว่ารองรับเลยครับ เพราะว่าเขารองรับมาตรฐานการชาร์จผ่าน Universal Fast Charge Specification รองรับ Programmable Power Supply หนึ่งร้อย วัตต์ รองรับ Power Delivery สามจุดศูนย์ รองรับ Xiaomi Hyper Charge แล้วก็รองรับ Fast Charge สองจุดศูนย์ ครับ ไม่ว่าเราจะใช้สมาร์ทโฟนรุ่นอะไร กล้องประเภทไหน แล็ปท็อปอะไร Handheld พี ซี รุ่นอะไรก็ตาม สามารถชาร์จด้วย CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ได้แบบอุ่นใจแน่นอนครับ โดยการชาร์จแบตเตอรี่ของ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี จะมี ไอ ซี และระบบความปลอดภัย เก้า ชั้น คอยควบคุมการชาร์จเพื่อไม่ให้เกิดความร้อนที่ตัว Power Bank และตัวอุปกรณ์ของเรามากจนเกินไป และในเวลาที่เราต้องการชาร์จอุปกรณ์พร้อมกัน สอง พอร์ต CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี รองรับการจ่ายไฟรวมกัน สอง พอร์ตได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ ผ่านพอร์ต Type C หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ และพอร์ต Type A สามสิบสาม วัตต์ สำหรับการทดสอบประสิทธิภาพการชาร์จของ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ ผมจะเลือกใช้เป็น Handheld พี ซี ในการทดสอบครับ เพราะว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ไม่ได้เป็นชิป ARM ครับ ทำให้เวลาที่เราชาร์จไปด้วยใช้ไปด้วยเนี่ย มันต้องใช้กำลังไฟที่สูงมากๆ ในการทดสอบ Power Bank ตัวนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีครับ เพราะเขาสามารถจ่ายกำลังไฟที่สูงในขณะเล่นเกมได้ ทำให้เวลาที่เราชาร์จไปด้วยเล่นเกมไปด้วย ผ่าน CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ จะเพิ่มระยะเวลาในการใช้งานเล่นเกมของเราเพิ่มไปอีก สี่สิบ นาที ห้าสิบ นาทีได้แบบสบายๆครับ เพื่อใครจะเล่นเกมนอกสถานที่และต้องการความต่อเนื่องในการเล่นเกมเนี่ย Power Bank ตัวนี้ก็สามารถตอบโจทย์ให้เราในส่วนๆนี้ได้ หรือใครเป็นผู้ใช้งาน Handheld Console เนี่ยค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับ เพราะว่า อุปกรณ์พวกนี้ใช้ชิป ARM ครับ กินพลังงานต่ำ และก็ใช้ไฟต่ำ เวลาที่เรานำ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ไปใช้ร่วมกันเนี่ยทำให้เราสามารถเล่นเกมได้ยาวนานมากกว่า สาม ชั่วโมง สี่ ชั่วโมง ห้า ชั่วโมงได้แบบสบายๆเลยครับ ค่อนข้างที่จะแบบเป็นตัว เอ็ม วี พี สำหรับใครเป็นสาย Handheld Console มากๆ ถือว่าเป็นแบตสำรองอีกก้อนที่มีขนาดเล็กและมีความจุเยอะมากๆ ทำให้เราสามารถเล่นเกมได้แบบเต็มวันเวลาที่เราไปเที่ยวหนึ่งทริปได้แบบสบายๆเลยครับ และสำหรับใครเป็นสายทำงานที่กำลังมองหา Power Bank สักลูกมาชาร์จแล็ปท็อปของเราเนี่ย ต้องบอกไว้ก่อนว่า CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้อาจจะไม่สามารถนำไปชาร์จแล็ปท็อปจนแบตเตอรี่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนึ่งรอบได้ คืออย่างเช่นผมเนี่ยเป็นผู้ใช้งาน MacBook Pro สิบสี่ นิ้วครับ การใช้งาน CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้แล็ปท็อปของผมเนี่ยได้ไม่เกิน ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้เท่านั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นผู้ใช้งาน MacBook Air หรือว่า Surface Pro เนี่ย ผมว่าน่าจะเหมาะกับกลุ่มผู้ใช้งานกลุ่มนี้เป็นหลักมากกว่า เพราะ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับแล็ปท็อปประเภทนี้ได้แบตเตอรี่เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการใช้งานเลยครับ เรียกได้ว่าเพิ่มระยะเวลาในการใช้งานแล็ปท็อปประเภท Ultrabook ได้อีกเป็นเท่าตัวเลยครับ สำหรับ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ครับ ส่วนใครที่จะหา CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ตัวนี้ไปใช้ในการชาร์จสมาร์ทโฟนทั่วไป ชาร์จอุปกรณ์เสริมทั่วไป ชาร์จกล้องทั่วไปเนี่ยก็หายห่วงครับ ชาร์จได้สบายอยู่แล้ว เพราะว่าเขามี rate capacity ของแบตเตอรี่อยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย มิลลิแอมป์อาวร์ ในการจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่นๆ โดยปกติแล้วเวลาที่เราเดินทางไปไหนก็ตามไปเที่ยวที่ไหนเราไม่เคยปล่อยให้สมาร์ทโฟนของเราแบตเตอรี่เหลือศูนย์ใช่ไหมครับ นั่นเท่ากับว่าการใช้งานแบตเตอรี่ power bank ทั่วไปเนี่ยในการนำมาชาร์จเนี่ยแบตเตอรี่เราเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเสียบชาร์จกันแล้ว นั่นเท่ากับว่าตอนใช้งานจริงเราสามารถใช้งาน CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี ในการชาร์จสมาร์ทโฟนของเราได้มากกว่า หนึ่งรอบแบบสบายหายห่วงครับ หรือเราจะนำมาชาร์จ Action Cam หรืออุปกรณ์เสริมต่างๆก็ตามเนี่ยก็สามารถชาร์จได้หลากหลายรอบมาก เดี๋ยวเรามาดูการเติมพลังงานให้น้องเขาบ้างกันดีกว่าครับสำหรับ CUKTECH พี บี หนึ่งร้อย พี นะครับ เวลาที่เราอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ให้น้องเขาเนี่ยเขารองรับกำลังไฟในการชาร์จให้ตัวเองอยู่ที่ เก้าสิบ วัตต์ครับ ซึ่งการชาร์จของเขาเนี่ยใน สิบห้า นาที สามารถชาร์จจากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้ขึ้นมาถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย และใช้ระยะเวลาในการชาร์จจนแบตเตอรี่เต็มเนี่ยคือไม่ถึง สอง ชั่วโมงเท่านั้นครับ ถือว่าชาร์จได้ค่อนข้างไวมากๆสำหรับแบตเตอรี่ power bank ตัวนี้นะ สำหรับรีวิว CUKTECH Power Bank P-Series หมื่น mAh ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ หากใครสนใจดูรายละเอียดใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และหากใครมีอะไรอยากสอบถามแลกเปลี่ยนก็คอมเมนต์ใต้คลิป ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วย ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ